ตกลงลาปาสมันมีกี่คนกี่เวอร์ชั่นกันแน่คำเตือนคลิปนี้มี spoil เมื่อครั้งในยุคโบราณตัวตนของลาปาสจะมีแค่ตัวตนเดียวซึ่งลาปาสนั้นจะเป็นลูกชายบุญธรรมของเทพมังกรรุ่นแรกกับภรรยาเผ่ามนุษย์ลูนาเลียซึ่งนั่นก็หมายความว่าลาปาสเป็นพี่ชายบุญธรรมของออสเตดและนอกจากนี้ลาปาสก็ยังมียศที่เป็นถึงหนึ่งในห้าขุนพลมังกรฉายาราชามังกรปีศาจลาปาสและพอมาถึงยุคโลกหกด้านล่มสลายลาปาสก็ได้สืบทอดฉายาเทพมังกรและได้กลายเป็นเทพมังกรรุ่นที่สองเทพมังกรปีศาจลาปาสซึ่งณเวลานั้นจะเรียกได้ว่าเขาเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ว่าได้จนกระทั่งช่วงท้ายของสงครามมนุษย์ปีศาจครั้งที่สองที่เทพมังกรปีศาจลาปาสได้เข้าต่อสู้กับเทพยุทธบดีกดีลาปาสได้พ่ายแพ้ครับและพยายามใช้วิชากลับชาติมาเกิดใหม่แต่ด้วยแผนการของเทพมนุษย์วิชากลับชาติมาเกิดใหม่นั้นก็ล้มเหลวจนเกิดเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทวีปแยกออกจากกันและลาปาสก็ได้ถูกแยกออกเป็นสองตัวตนตัวตนแรกด้านมังกรหรือก็คือเทพทักษะลาปาสผู้สร้างระบบเจ็ดมหาอำนาจและเป็นอันดับที่หนึ่งและสองตัวตนด้านปีศาจเทพปีศาจลาปาสที่เป็นเจ็ดมหาอำนาจลำดับที่สี่นั่นเอง